สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็กลับมาพ้อกันคือเก่า พาพี่น้องขึ้นเขาหาเก็บเห็ดแล้วจ้า จักสิหมานบ่บุจ้ามื้อนี้ก็ได้ มาลุ้นไปนำกันเบิ่งจ้าพี่น้องว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมาน เป็นตาได้บ่ โคกก็เริ่มแห้งไปแน่แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ขึ้นมากับพ่อบ่าวเขตแล้วจ้า
สวัสดีครับ
อิหยัง พ่อติ
เห็ดระโงก เห็ดระโงก กลุ่มนึง
โอ้ย มันจ่อยไปหน่อยพี่น้อง เห็นบ่จ้า
โอ้ย มันแล้ง มันแห้งหลายพี่น้อง
ตูมน้อยบานก็น้อยคือกันล่ะพี่น้อง
แล้งแต่ว่าหากอยากเกิด
แตกเป็นดอกไม้แล้ว
เป็นซีก เป็นซีกได้ว่ามันดอกไม้บานนะ
เพราะฝนบ่ตกพี่น้อง เห็ดระโงก แล้วก็อยากออกอยู่ อะไรจ้ะพี่น้อง สองบาน น้อยๆ
เห็ดแล้งเนาะ
เห็ดสิออก แต่ว่าฝนมาหยุดตกพี่น้อง
แม่น
ก็เลยชะลอไปเลย สิได้พอแกงบ่มื้อนี้ เห็ดเหลืองพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งเขา
นั่น
นี่แต่ว่ามันเป็นแมงๆ นี่นะ นี่พี่น้อง
โอ้ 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 แม่นอีหลี
นั่น แมงตอม แมงตอม
เออ แมงมีพอตอมก็ได้สิบ่เห็น
แม่นแล้ว แซ่บ
อย่างงามเลย
เห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง ดอกบาน ยังดอกแล้วก็พออีกอยู่จ้ะ พี่น้อง บานทั้งเด้งเด้อ นี่ดอกหนึ่ง เอาไปเก็บไปที่ไปพี่น้อง เก็บเลยเนาะ มื้อนี้คือสิมีแต่บานนะหมู่พี่น้อง
พอแล้วพี่น้อง ยางสวยเลย
เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง
ขาโกน
ขาหนึ่ง
นี่ขา
เห็ดผึ้งค่ำ ผึ้งแดงค่ำ ดอก โอ้งามเนาะ
มีดอกเดียว
ดอกเดียวคุณ ดอกบาน มาเลยพี่น้อง จุ่มเดียวนี่บ่
จังหวะ
เห็ดระโงกก็สั่นว่าพี่น้อง
พอแล้ว
โอ้ บานเบิด สอง เอาพี่ก่อนเดี๋ยว
เอาก็เอาพี่น้อง ไปป่น
โอ้ แซ่บหลาย ป่นก็ได้ นี่ก็ผักติ้ว ผักบ่อึดจ้ะช่วงเนี้ย ทั้งผักติ้ว ทั้งดอกกระเจียว งามเลยจ้ะ
พี่น้อง โอ้ มาอีกแล้ว โอ้ มดแดงเจาะ อันนี้มดส้ม
มดก็กินเด้อบัดนี้
<laughs> มดกินเห็ด โอ้ พุ่นจุ่ม จุ่ม
เอาบานนี้ก่อน
ใส่
พุ่นน่ะ ห้างมดอะพี่น้อง มันเป็นหยังถึงกำลังสิขึ้นไปกิน
โอ้ มันมีไข่บัดนี้
โอ้ย แย่ๆ เด้อ มันสิกัดคน
ฮอดจุ่มแล้วพี่น้องบัดนี้
จุ่มเดียวนี่บ่ฮู้
จังหวะ โอ้ ไข่นี่บ่ใหญ่เลย
เรียบก่อน เอา ตาเริ่มมีขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง เพื่อลมปองลงเลย ให้มันหมด ตะไคร้
โอ้ เป็นจังได๋ เหงื่อกันเด้อ โอ้ ดอกแข็งดีจังนะ
ฝนบ่ตก ลมปอง
ยืนบ่อยู่แล้วนี่ แรงนะ
โอเค
สามดอกพี่น้อง โอ้ ดอกที่สี่มันเกิดอยู่ตรงหัวอยู่ เดี๋ยวเน่า
เน่า
เด่นแท้
คุณพี่น้องเอียง
ที่เป็นไปสองอุ้ย
โอ้ย แม่นแล้ว แม่นแล้ว
แม่นบ่
แม่น เกิดขึ้น
โอ้ สองดอก เหมือนตังงเลย
อีกชิ้นหนึ่ง
เพื่อถือกินไปเลย ยังงามเลย
โอ้ ก็ทำงานพี่น้อง
เขี่ยหาเห็ดตะไคร้ โอ้ พอเห็ดระโงก
ดอกบักอย่างงามเลยตัวนี้
นี่
ก็ออกห่างๆ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ คือบ่มีฮอดหมู่
อ๋อ ขาลายตัวนี้
ขาอยู่ลึกบ่
ปวด
ปวด ปาด ปานนี้
ขาบักอย่างลึก
ขายังแซ่บ แซ่บก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย ขาแซ่บขนาดนี้
อยู่ลึกอะ
ถุงนี่ ขย้อนดอกเพิ่นต่ำๆ พี่น้อง โอ้ ถุงหวาย สองดอก อันนี้สิมีรสขมเนี่ยหน่อยหนึ่งจ้ะ อยู่ไหนเนาะ โอ้ นี่กำลังออกอยู่เนี่ย
ผึ้งตอง ผึ้งตอง
เอา เห็ดเผิ้งกับพ่อเนี่ย พ่อเบาเขตว่าพ่อเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเอาเนาะเห็ดเผิ้งเนาะ
บานหนึ่ง
โอ้ ใบไม้คุ้มไว้อยู่ มันมีหมู่เลยบ่
ไม่เห็น
เห็ดดอกเดียว
โอ้ แรงหลายจนดำเลย แล้วก็ดอกแข็งดีๆ ด้วยล่ะ
ขาบักอ้วนมันเคยเป็นหมู่หลายๆ พี่น้อง ฝนบ่ส่งให้พี่น้อง ดอกนี้
ว้าว ผมอยู่เลิกเลย
จนเป็นสีดำเลย เป็นถ่าน
ดอกนี้ใช่ไหม ดอกที่สองก็แห้ง
น้องเลยจ้ะ
สามเลยพี่น้อง บาดนี้
เห็ดผึ้งเขาขาลาย เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเขากำ แล้วแต่สิเอิ้นนะจ๊ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดถ่านนะคะ ดำ
มันดำ ตัวเนี้ยนึง
มันก็แม่น นี่ก็แม่น แดดๆ ซะล่ะ
โอ้ ดอกมันเหี่ยวเลย
แม่น ใส่ได้อยู่ เอาเลย นี่
นี่อันหนึ่ง
พุ่น
นี่อันหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้
เป็นข้าวกำ เป็นข้าว เป็นถ่าน เป็นน้ำกันไป แห้งหลาย
โอ้
เอาโลด
มั่ว
เอาเลย มันบ่เป็นหยัง มันถืกแดดซื่อๆ
เอ้า ยังมีลูกหน่อยอีก
พวงไงพี่น้อง เพิ่งเข้าบ่ เห็ดผึ้งเข้า คนละพันธุ์
นั่น สองดอก
โอ้ งามแท้ พี่อีกอะ
ไหน นั่น โอ้ เกือบบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
ค่อยไป ใบไม้มันหนา
ยังงามเลยนะ
อาด พุ่นอีก พุ่น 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 พุ่น
เออ แม่น
เป็นสงสัยพี่น้อง เบิ่งกันเด้อ
เป็นจังได๋ มันเป็นง่ายๆ ง่ายๆ
โอ้ แม่นแล้ว แม่นแล้ว
โธ่ พูดน่ะ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
หลายดอกอยู่ สอง สาม สี่ ห้า
พุ่นอีกอะ
หก เจ็ด แปด เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน โอ้ ขาเพิ่นงามแท้วะ
อันดอกถืกแดดซื่อๆ เด้ ก็เลยบ่งาม ถ้าดอกถืกแดดมันงามคือกัน แต่ดอกมันสิจุ่ม โอ้โห ต่อให้ โอ้ งามพี่น้องเลย ค่ะ ขาบักใหญ่เลย
แปดเลยพี่น้องเลย ว้า
ว้า โอ้ มีลูกน้อยพร้อม พอดีเลย
บ่เห็นแล้ว บัง
เพิ่งเข้าพี่น้อง นี่ดอกนึง แดงๆ จ้ะ แบบนี้ สองดอก
ว่าหันพ้อดำ มานี่พ้อแดง
อันถืกแดดหลายบ่แดงละพี่น้อง
สีเปลี่ยนเลย แต่ว่าท้องก็งามอยู่นะพ่อ
สีเปลี่ยน กลายบ่แม่นสีแดงแล้วบัดนี้ พี่น้อง ดอกไง โอ้ เห็นไหม เห็นไหม พูนอีกดอกหนึ่ง โอ้ เก็บยาวๆ เลยบัดพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง
โอ้ สีแดงแท้บาดนี้ ใส่ดอกนี้
พูน ดอกตูม
โอ้ ดอกนุ่มไหม
ดอกนี้กันพี่น้อง
โอ้ เจอเพิ่นดีได้ดีดี จังได๋อยู่ในไม้ไปจังได๋ใส่
เอาเลย
ขาเพิ่นน่ะ
เอาเลย
โอ้ ขาบักอย่างเลิกเลยพ่อ พุ้นน่ะ
อ๋อ งามเนาะ
โอ้ ย่างเข้าบ่เห็นอีจังได๋ ใบตองปกอยู่ แข็งดีดี
เห็ดผึ้งแดง ขาขน โอ้ นี่ นี่
มีหมู่อยู่อะ สามดอกครับพี่น้อง
คู่ดอกแม่ขาว
โอ้ มันอยู่ใน โอ้ อีหยังเนาะ
ปวก
ปวกผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง สองดอกพี่น้อง
มีตา
จุ่มสองเลย ตัวนี้ฝาแฝด
แล้วค่ะพี่น้อง
แดงอีกแล้ว โอ้ สองดอก
โอ้
มีลูกพร้อม งานได้สองได้บัดนี้
อีกอันหนึ่งพี่น้อง
ไป โอ้ ขา ว้า โอ้โห บักใหญ่เลยพี่น้อง
ขาอ้วน ขาอ้วน โอ้ ตัวนี้ ตัวน้อยๆ ซะละ งามแฮะ
เหยียบ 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 เหยียบ
บ่เห็นพี่น้อง เห็นตัวข้างในพุ่น โอ้ยเนาะ เหยียบตาย เหยียบ เหยียบ ดอกหนึ่ง
เอา ดอกหนึ่งก็ได้อีก โอ้ ถืกแดดคักหลายเนาะ มันมีจริงไหม ป๊าดโถ ขาไหม
โทษพี่น้อง
ดอกบักใหญ่เลย เกิดอยู่กับไม้อย่างดี
ป๊าด ขาไหม
โอ้ ว้า
โอ้ เห็ดผึ้ง อันนั้นตัวหน้า
ขาโคน
นั่นน่ะ โอ้โห
นี่ก็เจาะหน่อยนึง
พี่น้อง ผึ้งแดง อีกดอกนึง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งแดงขาคน สวยงามมากเลย นี่อันเดียวกันนี่แม่ ผึ้งขาลายคือว่าเห็ดผึ้งเลือดบ่พี่น้อง
ดอกน้อยเพิ่นก็ได้ ดินแข็งก็ดอกแกได้อยู่
หลายดอกอยู่ อุ้ย
ดอกนี้เลย สองดอกนะพี่น้อง ใส่บ่ได้
เนาะ เป็นเนา เป็นเนาบ่เอาจ้ะ
นี่ก็คือกัน
โอ้
สามดอกซ้อนนะ
เอาสิ สิ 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 วันสิได้ตื่มกันบ่แม่นสิ ได้เป็นเนานะพี่น้อง
นี่ก็
กินบ่ได้ สองดอก สามดอก
บ่ได้ขึ้นเลยจ้ะ
ดอกเดียว
ดอกเดียว
เห็ดผึ้งแดงจ้ะ เห็ดผึ้งแดงขาขน เย็นก็สิเหยียบแล้วพี่น้องเอ้ย ใบไม้ก็แห้งกันนะ ผึ้งแดงขาขน อีก ตัวน้อยๆ ก็มีได้บ่
โอ้ย ขาเพิ่นอ้วนๆ เนี่ย
ซ่อมบ่
มันจงไว้ได้บ่เนี่ย เอาโลดเนาะ
เหี่ยว จงบ่ได้ดอก
ขาบานเงาพี่น้อง ขาสั่นๆ เลย
แฝดสวยงามเลย ผึ้งเขา
บ่เห็น
นี่ มีดอกไม้นี่
โอ้โห
นั่นละ
โอ้ แซ่บเลยนะอันนี้ ขาขาวๆ เนี่ยแซ่บ
ออกแล้วจ้ะพี่น้อง สองดอก
โอ้ แซ่บเลย
โอ้ ขาหมุนมาตะขอนเลยจ้ะ พูดดอกนึงพี่น้อง
ไปละ
เอานั้นมันหลุดเลย เอ้ย สองดอก ไม่เพียงแค่ดอกนึง
โอ้โห นี่ดอกนึงพี่น้องนะ นี่ดอกแดง ขาดเลย
ดึงบ่ขึ้นจ้ะ
ขาเหนียว
หมด จับดอกมันเด้อ สิจิ้มให้เด้อ จับบ่ดอกมัน
จับก็บ่ได้พุ่น แม่เต็ม
สิได้เคลียร์เอาละพี่น้อง แยกกับมดกันเด้อ
มด มด
มดเฝ้า
อยู่กับหูมดเลย
มดกับมดมีพิษด้วยเหมือนกัน เคลียร์ไปอีก โอ้
ปาด ขามันฝังดินเลิกเลย หายากแท้ๆ เนาะ
ได้ขึ้นไปขึ้นเลยครับ เดียว
โอ้ ก็แซ่บแล้วเนาะ
ถึงแซ่บมันละ
ก็มีดอกเดียวโคโลล่ะ
สองดอกพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง
มีดอกหนึ่งอยู่ต้องกัน
จิ้มลึกๆ ออกบ่ได้เลย
สาม โอ้ <laughs> ดอกหนึ่งออกบ่ได้
เหี่ยวเบิด
ดอกนึงตุ่มแข็งเลย
แข็งแล้ว พี่น้องเอ้ย หนึ่งดอก สองดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก ยังมีอีกจ้ะ ยังมีอีก
ดีดิ
เห็ดผึ้งเล็บม้าก็ออกจ้ะเนี่ย นั่น สองดอก สามดอก พุ่นอยู่ในพุ่น
อันนึง
นี่เห็ดผึ้งแดงจ้ะเนี่ย
มันก็มีเห็ดผึ้งแดง
อ่ะ ลุย ลงมือ
เดี๋ยวตามมาก่อนพี่น้อง เอาเก็บก่อนก็ได้
เก็บเลย เก็บเลย เดี๋ยวจะเอามาใส่ตา
ดอกนุ่ม
หมานต้องหมาน เก็บเห็ดผึ้งแดงก็ต้องเก็บเห็ดอันนี้ แมงกะดุดกิน มีไปอีกตัวอีก
ไป
ไปขึ้นนั่น
ดีอยู่พี่น้องบ่เห็น ใบตองกระปก แมงกระเจาะ
บ่ได้เป็น 10 ดอกของตินะมอง เห็ดผึ้งเล็บม้าเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งข้ามก็เอิ้น เล็บม้าก็เอิ้นจ้ะเนี่ย แซ่บขนาดนี้เห็ดผึ้งอันชนิดนี้
เอาอีกดอกนึง ดีอยู่นะ
ดีก็บ่หุ่นดอก บ่ต้องดี
นั่น โอ้ 10 กว่าดอก
สองดอก
อยู่ใกล้ๆ กันพี่น้อง ปานนั้นก็บ่เห็น
เห็ดผึ้งแซ่บเด้อ เห็ดผึ้งอันนี้
ใบตองติด ผึ้งแดง
เอาละเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้ นี่คือผลงานของเฮาเนาะ เห็ดผึ้งแดงเป็นตาออนซอนอยู่พี่น้อง แต่ว่าย่างบ่ไหว เมื่อยก่อน มันก็ออกอยู่ แต่ว่าหากออกห่างๆ เนาะ ย่างไกลแน่
เนี่ย
แต่ว่าก็ตะพ้อก็เป็นตาออนซอน ย่างไกลอยู่จ้ะพี่น้อง สองคนก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ
หมานอยู่ส่ำนี้ก็ได้
หมานเอามาสองตาจ้ะมื้อเนี่ย ใส่ดอกกระเจียวตาหนึ่ง เก็บดอกกระเจียวก็บ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะจ้ะ ฟ้าวย่าง ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเฮาสิได้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณเอฟซีทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้เฮาสองคนเนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนลากลับบ้านละจ้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ